นี่คือคบเพลิงซีเกมครับเพื่อนๆ และใครจะไปคิดล่ะครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ผมจะได้มาวิ่งกับคบเพลิงซีเกมแบบนี้ โอ้โห เรื่องมันเป็นยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับ คือซีเกมปีนี้ครับแบรนด์ CPF ผู้ผลิตอาหารชั้นนำของไทย เขาสนับสนุนซีเกมแล้วก็อาเซียนพาราเกมอย่างเป็นทางการนะฮะ พร้อมกับเสิร์ฟอาหารคุณภาพให้ทัพนักกีฬาแบบจัดเต็มฮะชาว CPF เนี่ยเขาก็เลยได้รับเกียรตินะครับให้มาวิ่งคบเพลิงหรือว่าไฟพระฤกษ์เนี่ยแหละครับซึ่งผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ CPF เขาขอติดมาหน่อยแล้วกันนะครับพี่แล้วพวกเราเนี่ยจะวิ่ง route ไหนจุดที่พวกเราวิ่งนะครับจะอยู่ริมถนนพระราม 9ตรงนี้ครับเนี่ยแหละครับก็จะมีทีมงานบางส่วนมาถึงแล้วรวมถึงประธานนำวิ่งก็คือพี่ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ CEO ของ CPF ที่เป็นผู้นำวิ่งเนี่ยก็มารอเราก่อนแล้วนะครับเอาละครับก็ก่อนวิ่งเนี่ยพี่ประสิทธิ์ก็ขอปลุกใจพวกเราหน่อยเอายังไงฮะทุกคนอ่ะโอเคไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ยังไงไทยแลนด์สู้ วินาทีประวัติศาสตร์ก็มาถึงเมื่อบัวขาวนักชกขวัญใจชาวไทยในนามเครือ CP นะครับก็นำไฟพระฤกษ์มาส่งต่อให้กับพี่ประสิทธิ์ครับและพี่ประสิทธิ์ก็ออกวิ่งอ้าวแล้วครับพวกเราเอาไป ดูแต่ละคนนะครับก็วิ่งกันด้วยความแบบสนุกฮะซึ่งก็ไม่บ่อยที่เราจะได้มาวิ่งบนถนนพระราม 9ตอนเช้าๆแบบนี้เนี่ยปกติเนี่ยแน่นขนาดครับแต่ว่าอาทิตย์นี่คือโหโล่งเลยครับวิ่งชิวเลยครับผมก็วิ่งขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็ขอคุยกับพี่ประสิทธิ์หน่อยโอ้โหโคตร exclusive ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากครับโคตรตื่นเต้นนะรู้สึกอินนะฮะว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมกีฬาของชาวอาเซียนครั้งนี้ฮะแม้ว่าเราจะได้วิ่งกับขบวนคบเพลิงแค่ประมาณ 1.3 กิโลเท่านั้นแต่ว่าดูหน้าทุกคนนะ happy คือบางคนเนี่ยตื่นตั้งแต่ตี 5นะฮะและพวกเราก็ใช้เวลากันประมาณ 10 นาทีนิดๆนะฮะก็ส่งต่อให้กับทางฝั่งทรูลุยไปต่อครับส่วนผมก็วิ่งคู่กับพี่ประสิทธิ์มาก็คุยอะไรไปเรื่อยนะฮะ
แล้วถ้านักกีฬาต้องกินสักหนึ่งเมนูแนะนำให้กินอะไรดี
อาจจะต้องกินไข่เพื่อให้มีพลังบำรุงร่างกายแล้วระหว่างการที่ฝึกออกกำลังกายเนี่ยจะทานน
ไข่ เมจิ
มโคสดแท้ 100% หรือว่าจะทานอกไก่เพื่อเสริมกล้ามเนื้อเสริมพลัง ผมเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยรวมพลังสร้างสรรค์มุ่งมั่นอยากให้นักกีฬาไทยของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับผม
ต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ CEO ของ CPF เนี่ย friendly มากๆครับก็ไม่คิดนะครับว่าจะได้มาวิ่งหัวแถววันนี้ด้วยนะครับวิ่งไปคุยไปอย่างเพลินน่ะกีฬาไทยนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆเชียร์ไทยในบ้านเราไปด้วยกันนะครับทุกคนยังไงไทยแลนด์สู้ๆ